ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง บ้านสีฟ้า โอ้โห เพลงนี่มันจริงๆเลยเนี่ย ใครมาเล่นเนี่ย เอา น้องเองเหรอ ใช่ ฉันแหละ ฉันชอบเล่น โห ฉันก็อยากเล่นมั่งนะ ฉันก็อยากเล่นมั่งนะน้อง ขอได้ปะ ถ้าทีก็มา ฉันจะเป็น เดี๋ยวฉันอาจจะเล่นก่อนค่ะ โอเค ได้เลยอือฉันชอบตี ฉันชอบเล่นดนตรี โอเคนะ ตามฉันแล้วนะ โอเค ปุ้ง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 ดิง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  ทำดีมากเลยจ้ะลูก ดิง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 ยูฮู เต้นเลยยูผมไม่เต้นดิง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 จริงจริงจังจริงจริงจังจงเย่สังที่เจอาจจะไปมาเจหันจะจีเย่จะฮัน เซราลิชมันราลิชมันเฮฮราลิชมันราลิชมันเฮ เฮเจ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  เสียงไพเราะจังเลยลูก โอ้โห ยินดีด้วยนะลูก วันนี้เรามาจัดงานปาร์ตี้กันดีกว่าแม่ ร้องเพลงด้วยนะ ได้สิ ได้สิครับผมชอบงานปาร์ตี้ แม่ ทำกับข้าวเสร็จยังครับ เสร็จแล้วจ้า ไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะนะ โต๊ะแค่นี้น้อยจังเลย นี่น้องพอได้แล้วมั้ง ได้ได้ได้ฉันไปเอานมเองนะ ฮึบ ขอบคุณค่ะแม่ โอเคกินข้าวได้เลย ฉันจะนั่งดูทีวี ฮ่าฮ่าฮ่า บ่อนนี้มันสนุกจริงๆ โอ้โห ดูนั่นสิ เจ้านั่นกินเข้าไวเหลือเกินเนี่ย อืม ไม่กินซูชิเหรอ อยากกินมั่งแต่ฉันไม่หิวฉันหิวแกะแต่นม โอเค เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเล่นนี่นะนี่ ให้แบบ เออทุกคนอ่ะ มีความสุขกับเพลง <laughs> ดิงปังปังดิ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 ง เอาเพลงอะไรดีอะคริสต์มาสกัน We wish นั่นนั่นคริสต์มาส We wish นั่นนั่นคริสต์มาส คริสต์มาส คริสต์มาส Happy New Year แม่น้องร้องเพลงมันคริสต์มาสแล้วคริสต์มาสมันผ่านแล้วแล้วลูก เอาเหรอคะแม่หนูก็ไม่รู้ว่าคริสต์มาสมันผ่านไปแล้วค่ะ อือหือเออข้าวหอมจังเลยหนูเคยกินได้ไหม ไม่ได้ลูกกินนม อะไรเนี่ยแค่อยากจะกินก็อยากกินเอาไปสิ เฮ้ยหมู อืมอร่อยอ่ะ เหมือนเนื้อหมูสเต็กเลย แต่ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน เออทาโร่เข้าไปเลย เป็ดอาบน้ำโอ้โห ฉันจะแกล้งห้องพ่อให้มันรกเลยโอ้โหรกมากมีแต่ฝุ่นเต็มไปหมดเลยเพราะว่าฉันน่ะ เอาฝุ่นออกมาเต็มไปหมด <laughs> ค่ะ นั่งดูดีกว่าจะแกล้งห้องพ่อให้เละเทะเลย เฮ้ยวันนี้ไปทำงานดีกว่า เอา ดูการ์ตูนเหรอไม่เป็นไรนะโอ้โห ห้องพ่อทำไมรกจังเลยลูกไม่เก็บเหรอไม่ พ่อนั่นแหละเก็บเองอย่างนี้ต้องทำความสะอาดซะแล้ว เฮ้ย โอ้โหคุณทำความสะอาดดีมากเลยค่ะ ห้องคุณรกใช่ไหมคะ ใช่ไม่รู้ว่าใครทำเนี่ย พ่อล่ะ หรือว่าพ่อคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แม่ขอเล่นกีตาร์สุดเจ๋งนี้ก่อนบึ้งบึ้งบึ้งดิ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 ง ทำแม่ ทำไมแม่สั่นอย่างนั้นล่ะ แม่เล่นกีตาร์แบบไวไง ดิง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 เฮ้ยผมขอเล่นมั่งดิไปเล่น ผมขอเล่นได้เปล่า กีตาร์ของผมนะอันนี้แม่ งั้นผมเล่นหรอก โอ้โหเสียงใครเนี่ยมันไพเราะจริงๆเลย สงสัยมีคนเล่นนี่ เหลือพ่อคนเดียว ที่ไม่ยอมมาแล้ว อืมโอ้เสียงไพเราะนี่มันดีจริงๆโอ้โห เหลือพ่อคนเดียวแล้วค่ะ ใช่ผมเหลือพ่อคนเดียวแล้วครับ พ่อไม่เล่นลูก พ่อขี้เกียจ เอ๊ะไหนบอกว่าจะตัดเออเออเออหนูเล่นก็ได้นะพรุ่งนี้เอ้ยวันนี้ เบื่อจริงๆเลย พ่อต้องมาเออทำความสะอาดห้องลูกมีแต่ขี้เต็มไปหมดเลย โอเคปึ้งพอแล้วค่ะแม่ผมเหนื่อย เล่นมาตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ อ้าว อาบน้ำได้แล้วลูกไม่ทันแล้ว อย่าเข้ามาลูกเหม็น ไม่ละครับเหม็นขี้น้องไงฮะ เหม็นขี้น้อง โอ้โห เหม็นสัสๆอะไรวะเนี่ย แม่น้องขี้ในห้อง รู้ได้ไง ก็พ่อไปทำความสะอาดห้องน้องอ่ะ ใช่ฉันชอบขี้ในห้อง ปะโถเอ้ย มามามาน้อง วันนี้เราไปเล่นน้ำกันดีกว่าไหมน้ำ น้ำตรงนั้นน่ะได้ตืดตืดตืดเฮ้ยห้าโมงหกโมงแล้วลูกไปอาบน้ำเมื่อกี้แม่เมื่อกี้แม่เห็นลูกออกไป โอ้โหเล่นน้ำกันเลยเหรอเนี่ยไม่บอกแม่เลยนะ โอเคเดี๋ยวแม่ขอไปจัดบ้านแล้วก็มาอาบรีบอาบน้ำนะลูก เอออาบไปอาบไป โอเคจัดดีกว่าโอเคเฮ้ยจัดเสร็จแล้ว มันฟุ้งฟิ้งมากเลยเนี่ยแม่ขอไปอาบน้ำก่อนโอเคค่ะ อืมอาบน้ำดีกว่าค่ะ อืม ได้แล้ว โอเคฮะนี่ใส่หนวดมาด้วยจ้าอ่า เหมือนคนเล่นตลกเลย ฮะฉันคือคนเล่นตลกใช่ไหมเนี่ยทำไมถึงแต่งเหมือนเร็วๆลูกช้าอยู่นั่นแหละ โอเค แม่บอกแล้วอือพี่อย่าเอาน้ำมาใส่ใส่นู่นอย่างนี้ไส้เปียกหน้าหมดเลยเนี่ย ขอโทษนะไม่เป็นไรนะน้อง โอเคค่ะ นี่นะเป็นไงล่ะเท่ไหมแม่โอ้โหเหมือนแม่เลยลูก แต่ลูกก็ใส่หูฟังใช่ปะใช่ค่ะ เหลือผ้าคนเดียวแล้ว โอ้น้องดูแต่งตัวเท่กว่าพี่อีกนะเนี่ย เฮ้ย น้องเกมมันขี้โกงชัดๆฉัน ฉันต้องอยู่ห้องพ่อ โอเค อืมเจอแล้วตู้เสื้อผ้า โอเค เฮ้ย มาแล้วโอ้โหลูกใส่หมวกแล้วก็โอ้ยเหมือนแม่แกว่าสงสัยชอบแต่งตัวเหมือนแม่นัก พ่อครับสวัสดีมาแล้วลูกโอ้โหพ่อ พ่อเท พ่อเท พ่อเทกว่าหนูเลย <laughs> ได้นะ
白色眼鏡と赤緑青白黒黄色渋谷新宿袋中無心に好きが飛び交う街。